สถานการณ์โควิดก็เป็นอีกปัจจัยหลักปัจจัยหนึ่งเนาะที่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เกษตรกรเองก็ต้องเกิดการปรับตัว ตลาดในสวนมันก็เลยเป็นอีกไอเดียหนึ่งแล้วก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่เราอยากจะให้เกษตรกรเองไม่ต้องเดินทางมาก ไม่ต้องออกจากสวนมาก แล้วก็ยังเน้นทำกิจกรรมในสวนของตนเองได้เป็นประจำ นะครับเรารวมถึงทำให้เกิดการค้าขายที่เกิดขึ้นจริงเป็นประจำจากหน้าสวนหรือหน้าฟาร์มของตนเอง มีทั้งหมด 5 สวนสวนแรกที่เราทำอยู่ตอนนี้คือบ้านกะสวนเนาะของวันที่ 14 คือวันนี้ แล้วก็สวนที่ 2 คือวันที่ 21 เราจะไปที่กินเป็นยากันทรารม แล้วก็สวนต่อไปที่คิดว่าจะไปนะน่าจะเป็นของวิทยาลัยเกษตร แต่ว่าเราต้องดูสถานการณ์ก่อนเพราะวิทยาลัยเองก็จะในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของสถาบันการศึกษา กับการแพร่ระบาดของโควิด นะครับผมแล้วก็อีกที่หนึ่งน่าจะเป็นที่อำเภอม่วง 30 หลังจากนี้ไปเขาเองก็ต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการมีรายได้แล้วก็เกิดการค้าขายที่มันเกิดขึ้นจริง รวมถึงจะต้องทำงานกับผู้บริโภคด้วยนะไอ้คอนเซปต์อย่างที่เราใช้ในคอนเซปต์กลางของเราก็ได้คือซื้อเรา save โลกอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมเพื่อให้ผู้บริโภคได้เข้าถึงและเข้าใจถึงปัญหาต่างๆ ในการทำให้ขยะเกิดขึ้น รวมถึงเข้าใจปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวกับ การปลูกพืชหรือการทำพืชแบบเชิงเดี่ยว เพื่อการทำลายล้างอย่างเงี้ยแต่ว่าพอกินสบายใจมาทำในการรูปแบบของการทำแบบหลากหลายเกิดขึ้น มันทำให้เกิดความสมดุลกับธรรมชาติยังไง อย่างเงี้ยเกษตรกรเองแล้วก็ ตลาดในสวนของเราเองจะต้องสื่อสารเรื่องนี้ให้เข้าใจกับผู้บริโภคด้วยที่กินอย่างรู้ที่มานะครับนอกจากจะรู้ที่มายังรู้ถึงวิธีการผลิต รู้ถึงกระบวนการต่างๆ ก่อนจะมาเป็นอาหารในจานให้ทุกคนกินเนี่ยนะครับการมาทำตลาดในสวน ผู้บริโภคมาถึงสวน มาเห็นวิธีการผลิต มาเห็นวิธีการปลูกการปรุงต่างๆ พวกนี้เกิดขึ้นมา นอกจากจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้แล้วในส่วนหนึ่งนะ สิ่งที่มันจะทำให้เกิดขึ้นคือจะอาจจะต้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคไปในตัวด้วย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ ไม่มีกระดาษทิชชู่ไหม
มีจ้า
อร่อย อืม